ประกันบำนาญนะคะ จะมี อยู่ก็คือมันเป็นประกันส่วนใหญ่เป็นประกันกินเงินต้น
ใช่ค่ะ
ประกันกินเงินต้นคืออะไร ก็คือเป็นการที่เขาอะค่ะ เอาเงินเราเนี่ยแหละค่ะมาจ่ายให้กับเราเองณวันที่เราอายุถึง
มาจ่ายเราเอง
และก็เออเขาเรียกว่าอะไรตามช่วงอายุว่าปีนี้ปีนี้เราจะได้เท่าไหร่ ตามที่เราเก็บตามที่เราออม
ใช
อันนี้เรียก่ว่าประกันบำนาญนะคะ แบบกินเงินต้น
ขอเพิ่มเติมนิดนึงก็คืออย่างที่น้องเตยบอกนะก็คือเขา คือเป็นประกันที่เราเก็บออมเงินเพื่อใช้ในการเกษียณหรือตอนบำนาญของเราใช่ไหมคะก็คือเขาอ่ะนำเงินเรามาจ่ายให้เราเองซึ่งเขาจะบังคับเลยว่าณปีที่หกสิบเอ็ดเราจะต้องได้บำนาญเท่าไหร่นะคะอันนี้คือการบังคับหรือว่าเป็นประกัน
ของพี่บิ๊ก
กินเงินต้นนี่ไงอยู่นี่ <laughs> ถูกแล้วอ่ะต่อไปนะคะก็นะคะเราก็เลยจะแก้ปัญหาในเรื่องของประกันบำนาญกินเงินต้นนั่นเองนะคะซึ่งของบริษัทชับนะคะสามารถทำได้ด้วยประกันตลอดชีพนะคะทุกคนตัวนี้สามารถวางแผนบำนาญหรือว่าวางแผนเกษียณให้เราได้ก็คือออกแบบได้ว่าเราจะเกษียณตอนอายุเท่าไหร่หรือว่าเราจะใช้เงินตอนเกษียณเท่าไหร่นะคะตัวนี้ไม่ใช่เป็นบำนาญกินเงินต้นนะคะแล้วก็ลดหย่อนภาษีได้เต็มเหมือนกันนะคะแต่ใช้เป็นประกันตลอดชีพนั่นเองนะคะ
อ๋ออ๋ออ๋อโอเค ใช่ ใช่
แต่ว่าตัวนี้ถ้าเปลี่ยนมาเป็นตัวนี้นะคะจะได้ลดหย่อนภาษีในหนึ่งแสนแรกนั่นเองนะคะ
ลดหย่อนในแสนแรกเนาะ ก็ เรียกง่ายๆค่ะว่าที่จะใช้ตัวเนี้ยแก้ปัญหาน่ะทุกคนคือมันแก้ได้มันแก้ได้ในเรื่องของประการประกันกินเงินต้นแล้วก็แก้ได้อีกส่วนหนึ่งก็คือเงินเรามีจำกัดเราไม่ต้องไปเลือกซื้อว่าอันไหนจะลงชีวิตอันไหนจะลงประกันก็คือใช้เงินก้อนเดียวและได้ความคุ้มครองทั้งสองแบบเนาะ